ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
มามาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวกบสิพามาเบิ่งน้ำเด้อพี่น้อง อยู่ในทุ่งนา น้ำเต็มเลย ในสาก็เต็ม ในทุ่งนาก็เต็มเด้อพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้นำกันนำพี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีน้ำเบิดแล้ว อันนี้ก็น้ำเต็มสาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ น้ำเต็มสาแล้ว น้ำเต็มสาแล้วพี่น้อง ฝนตกแฮงพี่น้อง ช่วงประมาณวันที่ 1 ฮอดวันที่ 3 นี่ก็น้ำเต็มเบิดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แดดแฮง น้ำมันก็ลดลงแน่พี่น้อง มาพี่น้อง บ่าวกบสิพามาเบิ่งน้ำ นี่เห็นบ่ น้ำเต็มพี่น้อง น้ำเต็มเบิดเลย น้ำเต็มเบิดพี่น้อง น้ำหลายแฮง น่าสิเพียงหัวเข่าอยู่ดอกพี่น้องงานนี้ มีน้ำเบิดเลยพี่น้องในท่งนี่ ฝนตกมาช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานั่นล่ะ ประมาณวันที่ 1 ฮอดวันที่ 3 นั่นล่ะพี่น้อง น้ำหลายพี่น้อง พี่น้องฝั่งนี้ก็มีแต่น้ำเด้พี่น้องนี่ มีแต่น้ำเบิดพี่น้อง ซุปีนั่นฝนมาช้า เดือนพฤษภาพุ้นละมั้งพี่น้อง มันจั่งค่อยมีน้ำ แต่ว่านี่น้ำเต็มเบิดแล้ว ได้ซ่อนฮวกละบาดนี้ครับ บาดนี้ น้ำเต็มเบิดพี่น้อง น้ำเต็มเบิด ในท่งในท่ามีแต่น้ำ นี่ก็มีแต่น้ำพี่น้อง เต็มสองฝั่งเลย มีแต่น้ำเบิดเลยครับพี่น้อง น้ำเต็มเบิดเลย เตรียมซ่อนฮวกพี่น้อง เตรียมซ่อนฮวก นี่พี่น้อง มีแต่น้ำเลยฝั่งนี่ เตรียมซ่อนฮวกครับ เตรียมซ่อนฮวก บัดทีนี้ เตรียมซ่อนฮวกพี่น้อง เตรียมซ่อนฮวก น้ำหลายแฮง น้ำหลายแฮง น้ำเต็มเบิดเลยพี่น้อง น้ำเต็มเบิดเลย น้ำเต็มเบิดเลยพี่น้อง น้ำหลายแฮง เตรียมซ่อนฮวกละครับบาดนี้ นี่ก็มีแต่น้ำพี่น้อง <coughs> น้ำเต็มพี่น้อง น้ำเต็ม เตรียมแต่สิซ่อนฮวก มีน้ำเบิดแล้วพี่น้องอยู่บ้าน ทางใดบ่ทันมีน้ำก็มาแบ่งเอาทางบ้านแอดเด้อพี่น้องเด้อ เต็มเบิดแล้วพี่น้อง มีแต่น้ำ มันก็น้ำเต็มเบิดแล้วพี่น้อง พี่น้อง มีแต่น้ำพี่น้อง ก็น้ำเต็มเบิดเลย มันก็มีแต่น้ำพี่น้องเบิดซุงานเลย นั่น น้ำเต็มพี่น้อง มีแต่เสียงเขียดฮ้องตอนนี้ ตอนแลงพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้ก็มืดครึ้มพี่น้อง ฝนอาจสิตกอีก หรือว่าอาจสิบ่ตกก็ได้ มีแต่น้ำพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่ง ท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนา น้ำเต็มเบิดพี่น้อง ฝนดีเกินคาดปีนี้ น้ำเต็มเบิดพี่น้อง มีแต่น้ำ ให้พี่น้องชมท้องทุ่งบรรยากาศบ้านๆ เฮาพี่น้อง น้ำหลายครับ อีกบ่ดนน่าสิได้สอนฮวก พี่น้อง ฝั่งนี้ก็น้ำหลายคือกัน มีไปเบิดล่ะพี่น้อง พุ้น ทางฝั่งพุ้น บ่ย่างไปดอกพี่น้อง มันไกล แต่สิพาย่างชมอยู่แถวๆ นี้ล่ะพี่น้อง น้ำเต็มเบิดแล้วพี่น้อง เต็มท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลย หลังจากฝนตกมื้อนั้นล่ะ วันที่ 1 หรือวันที่เท่าใด วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 ล่ะครับ ช่วงนั้น ช่วงหย่อมทางกัมพูชามันแล่นเข้ามาบางส่วนทางศรีสะเกษนะพี่น้อง บ้านแอดมิน บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าฮ้องพี่น้อง ฟ้าฮ้อง ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงฟ้าฮ้อง อาจสิมาตกก็ได้พี่น้อง เพราะว่าฝนก็ตกดีพี่น้อง บรรยากาศอยู่บ้าน นั่น มันก็มีเขียด มีกบฮ้อง เต็มเลยครับ น้ำเต็มเบิดพี่น้อง น้ำเต็มเบิด ก็ไปเบิ่งน้ำฝั่งนี้อยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้าว น้ำไหลพี่น้อง น้ำไหล เพิ่นน่าจะเป่งออกจากงานนาบ่จักพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันหลาย มันก็เต็มพี่น้อง น้ำไหลพี่น้อง น้ำไหล ฝนตกดีพี่น้อง ฝนตกดีอยู่บ้านนะ น้ำเต็มพี่น้อง น้ำเต็มเบิดเลย พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศ น้ำอยู่ในท่งไฮ่ท่งนาบ้านแอดมิน บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง กะฟ้ากะฮ้องมาแล้วล่ะ จักสิตกบ่ตกพี่น้อง ถ้าลุ้นเบิ่งเอา ผู้ใดฟังลาวบ่ออกกะคอมเมนต์มาใต้โพสต์เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง อันนั้นควาย เพิ่นเลี้ยงควาย อันนั้นควาย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮา ควายย่างในทาง เพราะว่าควายก็หากินแถวนี้บ่ได้พี่น้อง น้ำมันหลาย มีแต่น้ำ เพิ่นก็เอาไปเลี้ยงในป่าช่วงนี้พี่น้อง น้ำเต็มพี่น้อง น้ำเต็มท่งไฮ่ท่งนาเบิดเลย แต่ต่อไปบ่ฮู้ว่าสิแล้งหรือสิท่วมล่ะพี่น้อง อาจสิแล้งกลางฤดูอีก คือซุปีนั่นล่ะ 4-5 ปีที่ผ่านมาแล้งพี่น้อง แล้ง น้ำ เพิ่นไล่ควายไปพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา พี่น้อง พี่น้อง มีแต่น้ำเลย ฝนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิตกบ่ ฟ้าฮ้องมา ไปก่อนพี่น้อง ฟ้าฮ้องมาแล้ว ย้านฝนตกพี่น้อง เอาครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ